ถ้าบอกว่าประกันชีวิตไม่สำคัญอยากให้ฟังคลิปนี้ก่อนครับ ถ้าสมมติว่าคุณเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วเกิดวันหนึ่งคุณออกไปทำงานแล้วคุณไม่ได้กลับมาที่บ้านอีกครอบครัวที่คุณรักจะทำอย่างไรครับ การทำประกันชีวิตทำมากทำน้อยให้พิจารณาครับว่าความจำเป็นถ้าเกิดคุณไม่อยู่แล้วเนี่ยลูกคุณหรือภรรยาคุณจะต้องใช้ชีวิตอย่างไรต้องมีเงินเท่าไหร่เขาถึงจะไม่ลำบาก ผมยกตัวอย่างแล้วกันครับถ้าคุณบอกว่าคุณต้องใช้เงินประมาณสองล้านบาท ลูกคุณถึงจะเรียนจบปริญญาตรี คุณก็เอาสองล้านบาทเนี่ยครับเป็นทุนประกันชีวิตคุณก็มานั่งคำนวณว่าสองล้านบาทมันต้องจ่ายเบี้ยประกันเท่าไหร่ เพราะถ้าเกิดคุณทำประกันชีวิตทุนสองล้านแล้วเนี่ยต่อให้คุณจะอยู่หรือคุณจะไม่อยู่อย่างน้อย คนข้างหลังคุณภรรยาคุณลูกคุณก็จะไม่ลำบากที่สำคัญลูกคุณยังสามารถเรียนจบชั้นปริญญาตามเป้าหมายของคุณได้